อย่าลืมกดติดตาม เว็บใต้คลิปเข้าไปศึกษาและต่อวงจรได้
งานควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วกันกลับแบบมีน้ำมันควบคุม Pilot Controlled Check Valve อุปกรณ์ หนึ่ง ชุดต้นกำลัง สอง วาล์วระบายความดัน Pressure Relief Valve สาม วาล์วเปิดปิด Shut Off Valve สี่ สามทับสอง Way Valve เอ็น ซี Set by Lever and Reset by Spring ห้า สี่ทับสอง Way Valve Set by Lever and Reset by Spring หก วาล์วกันกลับชนิดมีน้ำมันควบคุม Pilot Controlled Check Valve เจ็ด วาล์วควบคุมอัตราไหลแบบปรับค่าได้ Throttle Valve Adjustable แปด เกจวัดความดัน Pressure Gauge เก้า กระบอกสูบทำงานสองทาง Double Acting Cylinder อธิบายหลักการทำงานของวงจร เมื่อกดวาล์ว สี่ทับสอง น้ำมันจากรู P จะต่อไปรู A ผ่านวาล์วกันกลับชนิดมีน้ำมันควบคุม ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก เมื่อปล่อยมือกดวาล์ว สี่ทับสอง ก้านสูบจะไม่เคลื่อนที่กลับ ถ้าต้องการให้ก้านสูบเคลื่อนที่กลับได้ต้องกดวาล์ว สามทับสอง เพื่อเปิดทางให้น้ำมันไหลผ่านวาล์วกันกลับชนิดมีน้ำมันควบคุมได้จึงทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า